ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเด้อครับมื้อนี้มาเว้าภาษาอีสานนะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งอีก วัตถุมงคลชนิดหนึ่งครับจากธรรมชาติครับผม ผู้ใดแน่เคยเห็นครับ นี่คือเขาเอ่นว่า กบตายคารูครับคือ เป็นกบที่ว่า แห้งตายได้ครับแห้งแบบธรรมชาติคือบ่เน่าบ่เปื่อยสิอยู่ในหูครับ เพิ่นถือว่าเป็นของดีของโบราณนะครับ กบตายรูเป็นกบที่ทิ้งซากไว้ในช่วงจำศีลครับ จำศีลจนตายแล้วทิ้งสังขารไว้ เพื่อบรรลุมรรคผลครับเป็นความเสื่อส่วนบุคคลครับสีแห้งนะครับเพื่อนๆวิธีเบิ่งคือว่า รูปร่างเพิ่นก็สิอยู่ครบเบิด แล้วก็แห้งคล้ายๆมัมมี่ล่ะเพื่อนๆคล้ายๆมัมมี่คือชิ้นส่วนครบเบิดแล้วก็แห้งบ่เน่าบ่เปื่อยครับ จังจังสิเป็นของดีเด้ครับบ่แม่นว่าเป็นกบแห้งเน่าจังซั่นบ่ได้ครับคนละอย่าง อันนี้คือวิธีเบิ่งนะครับ ราคาซื้อขายตอนนี้ หลายพันเด้ครับเพื่อนๆเป็นของหายากเป็นของดี สำหรับคนที่เพิ่นมักทางนี้เด้อครับเด้อ กบตายคารู เพิ่นก็สิถือว่าเป็นของดีของวิเศษสำหรับคนโบราณนะครับ สำหรับพุทธคุณ กบตายคารูนี่เพื่อนๆก็ถามมาหลายครับว่าพุทธคุณเพิ่นสิอยู่เกี่ยวกับด้านใดครับ ที่จริงอ่าสิเป็นการเป็นด้านอัน เสี่ยงนะครับเป็นด้านการเสี่ยงดวงเช่นการพนัน เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคหวยหุ้น ทำมาหากินของค้าขายดีครับเกี่ยวกับเมตตามหานิยมและก็หนุนดวงนะครับหนุนชะตา ประเภทนี้ครับประเภทเสี่ยงโชคครับ คนสิมักหลายครับ สำหรับพวกที่ว่ามักเล่นการพนันมักสิมีกบ กบแห้งตายคารูนะครับเด้อ เพิ่นมีความเชื่อว่าจังสัน ว่าสิเอามาด้านการเสี่ยงโชค แต่เฮากะบ่แนะนำหรอกครับ คือด้านเด่นๆก็คือด้านเมตตามหานิยมด้านค้าด้านขายนี่แหละครับก็เลยเป็นที่ต้องการของคนเนี่ยครับเนี่ย แต่ว่าค่อนข้างสิหายากครับในชีวิตผมก็เคยเห็นอยู่ครับเห็นของจริง เห็นรู้สึกว่าสิประมาณสองครั้งครับสองครั้ง อัน พี่ พี่คนหนึ่งเพิ่นเคยเอามาให้เบิ่งครับเพิ่นขุดพอแล้วเพิ่นก็เอามาให้เบิ่ง งามอีหลีครับแห้งลงแบบแห้งหนังติดกระดูกแล้วก็ ทุกชิ้นส่วนสิครบเด้ครับบ่เน่าบ่เปื่อยคือแห้งเป็นรูปเป็นร่างสวยงามเลยครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แปลกคือกันนะครับเด้อ สำหรับคาถาคาถาปลุกเสกนะครับไผมี กบตายคาฮูกะ มีคาถาปลุกเสกให้ครับ เพิ่นว่าให้ตั้งนะโมสามจบครับแล้วก็ทอง มหาลาพัง อากาตังลาโพโหตินะครับ กะทองประมาณสิบสองจบครับ สิบสองจบ สามจบเก้าจบจังสินะครับ แล้วแต่เฮาครับความสะดวก นี่คือคาถาสำหรับ บูชา กบแห้งตายคาฮูเด้อ สำหรับในตำนานความเสื่อทางภาคอีสาน กะสิเสื่อว่ากบที่ตายในรูนั้น มาใช้เป็นของค้ำคูณ เรื่องเล่าจากคนเฒ่าคนแก่ที่กล่าวถึงเรื่องเล่าสืบกันมา มักจะบอกลูกหลานที่ไปหากินตามท้องไร่ท้องนา หากบหาปลา มาเพื่อทำอาหารบริโภคอยู่ตลอดว่า ถ้าเจอ เต่าตายพายกบตายคารู เอามาทำเป็นของดีของคำของคุณเด้อเพิ่นที่สั่งไว้ครับ เต่าตายพายนั่นก็เป็นของดีอีกชนิดหนึ่งครับไม่เน่าไม่เปื่อยตามธรรมชาติ จะแห้งคือจังกบนี่แหละครับเต่าก็ได้ แต่เต่านี่ผมบ่เคยเห็นแต่กบนี่เคยเห็นอยู่เห็นประมาณสองครั้งแล้วครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้รู้ไสยเวทก็จะบอกลูกหลานตลอดบางคนได้มาแล้วก็นำไปให้ พระเสกหรือ ปราชญ์ผู้มีวิชา อาคมลงอักขระหรือนำไปใส่ในบาตรตอนเมื่อมี พระบวชใหม่นะครับแล้วก็นำมาบูชาเป็นของดีติดตนติดโตครับ นี่ก็เป็นความเชื่อนะครับ บางคนก็เอามาเฮ็ดเป็นตะกรุดครับ เป็นตะกรุด และนำกบที่ได้มาบดเป็นผงห่อด้วยแผ่นจานอักขระแล้วนำคลั่งมาหุ้มอีกที แล้วก็ถักเป็นลูกตุ้มห้อยคอก็มีนะครับอันนี้ก็เพิ่นก็เสียมาเฮ็ดเป็นของดีของขลังหลากหลายนะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับเพื่อนๆสำหรับกบแห้งตายคาฮูนี่ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็สิมีความเชื่อว่า เป็น พระโพธิสัตว์มาเกิดเด้ครับ คือมาเกิดใส่ศาสตร์แล้วก็ เวลาเพิ่น ตายแล้วเพิ่นก็สิแห้งครับบ่เน่าบ่เปื่อยอันนี้เป็นความเชื่อเด้อครับเป็นความเชื่อแต่โบราณเพิ่นเล่ามา ว่ากบตัวนี้เป็นกบที่แบบว่าเป็น พระโพธิสัตว์มา ใส่ศาสตร์เป็นกบแล้วก็ตายเองครับตายเองโดยที่บ่ ถือไผขาไผหยังสินะครับแห้งตายเองคาฮูคือจำศีลจน เจ้าของแห้งตายไปเองโดยบ่เน่าบ่เปื่อยครับเพิ่นจึงถือว่าเป็นของดีของขลังครับ เขาเจ้าก็ว่ามีเต่านำครับแต่ว่าเต่านี่ผมยังไม่เคยเห็นครับแต่กบนี่เคยเห็นครับ กบก็เห็นแล้วก็ พวกเขียดนี่ก็เคยเห็นอยู่ครับ แต่ว่าเขาเจ้าบ่นิยมเอามาเป็นของดีของขลังคือกบครับ แต่ว่ากบนี่คนนิยมเอามาเฮ็ดเป็นของดีของขลังครับ ถือว่าเป็นของพกติดโต หรือเอาไปค้าขาย เอาไปเกี่ยวกับการงานธุรกิจ เจรจาจั่งซี้เพิ่นว่ามันเป็นทางเมตตามหานิยม บางคนมักเสี่ยงโชค เล่นเลขเล่นเบอร์จั่งซี้เพิ่นว่ามันสิหมานครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อ ให้เพื่อนๆไปพิจารณาเอามื้อนี้ก็เอาเรื่องราวมาบอกให้ฟังแค่นี้แหละครับ อยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อ